ถ้าหากว่าเรานอนไม่พอนอนหลับไม่สนิทนะคะ มันจะทำให้ฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวเนี่ยทำงานน้อยลง แต่มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกหิวเนี่ยทำงานมากขึ้น สมองส่วนที่ทำให้อยากอาหารทำงานมากขึ้นค่ะ ทำไมเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมันถึงอ้วนง่ายคะ ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่ตอนนี้สิคะแค่ได้กินอาหารก็อ้วนแล้ว แถมลดน้ำหนักก็ลดยากแสนยากกว่าจะลงแต่ละขีดไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ควบคุมอาหารกินให้น้อยลง กินแต่ผักไม่กินขนมไม่กินของหวาน ไม่กินแป้ง กินคีโต แต่ทำยังไงมันก็ไม่ลดลง หรือออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4 ครั้งนะคะ ครั้งละ 30 นาที แต่ก็ยากแสนยากค่ะ กว่าจะลงแต่ละขีด หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้วิธีผิดๆไปเลย เช่น งดอาหาร อดอาหาร หักดิบไปเลย หรือบางคนเนี่ยหันไปกินยาลดความอ้วน ซึ่งอันนี้อันตรายมากเลยค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะ โยโย่นะคะ น้ำหนักเด้งกลับมากกว่าเดิมหลายเท่าก็มีค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเอนไซม์ค่ะที่ช่วยในการเผาผลาญ แต่มันนะคะกลับเริ่มลดลงเมื่อเราเนี่ยอายุ 25 ปี แล้วก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเราอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ เอนไซม์คืออะไรนะคะ เอนไซม์นะคะก็เปรียบเสมือนสิ่งที่เป็นตัวจุดประกายของชีวิตในร่างกายค่ะ ถ้าหากว่าร่างกายของเราไม่มีเอนไซม์นะคะ ก็จะไม่สามารถย่อยอาหารและไม่สามารถดูดซึมสารอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ และในที่สุดนะคะ ร่างกายมันก็จะตายลงค่ะ ซึ่งเอนไซม์ที่สำคัญในร่างกายจะมี 3 ชนิดค่ะ 1 ก็คือเอนไซม์จากอาหาร คือเอนไซม์ที่พบได้ในอาหารสดแล้วก็ดิบทุกชนิดทั้งจากพืชและจากเนื้อสัตว์ค่ะ โดยจะช่วยย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป แต่ถ้าอาหารนะคะผ่านความร้อนที่สูงเกิน 47 องศาเซลเซียส เอนไซม์ก็จะถูกทำลายได้ง่าย และอาจจะไม่มีหลงเหลือในอาหารอีกแล้วค่ะ 2 เอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยอาหาร คือเอนไซม์ที่ร่างกายนะคะ ผลิตขึ้นมา ส่วนใหญ่ผลิตมาจากตับอ่อนค่ะ เพื่อใช้ในการย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหารต่างๆ ที่เรารับประทานเข้าไปไปใช้ประโยชน์ค่ะ และ 3 ก็คือเอนไซม์ที่ใช้ในการเผาผลาญพลังงาน เอนไซม์ตัวนี้นะคะจะได้จากการผลิตของเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆ ทำหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาเคมี เพื่อช่วยในการเผาผลาญสารอาหารค่ะ แล้วก็สร้างพลังงาน สร้างภูมิต้านทาน และเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย รวมไปถึงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ล่ะค่ะสำคัญมากๆในการควบคุมน้ำหนัก และเผาผลาญสารอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปให้กลายไปเป็นพลังงานค่ะ แต่เอนไซม์ตัวนี้นะคะ มันจะเริ่มลดลงเมื่อเราอายุ 25 ปี แล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเราอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงทำให้เมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ว่าเราจะกินน้อยแค่ไหน ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกาย แต่น้ำหนักของเราก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีค่ะ นั่นมันเป็นเพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีเอนไซม์ที่ใช้ในการเผาผลาญลดน้อยลง Dietto เอนไซม์เร่งการเผาผลาญ Night X Plus มีสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยในการเพิ่มปริมาณของเอนไซม์ที่ช่วยย่อยแล้วก็เร่งการเผาผลาญของร่างกายให้สูงขึ้น ได้แก่ส้มแขก พริก พริกไทยดำ ราสเบอร์รี่ และพืชอื่นๆ อีกรวม 9 ชนิด ที่เขานำเข้าสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่น แต่นอกจากเอนไซม์แล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆนะคะ ต่อการเร่งขบวนการเผาผลาญของร่างกาย นั่นก็คือการนอนหลับแบบหลับสนิท หลับลึก Deep Sleep ค่ะ ถ้าหากว่าเรานอนไม่พอ นอนหลับไม่สนิทนะคะ มันจะทำให้ฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวเนี่ยทำงานน้อยลง แต่มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกหิวเนี่ยทำงานมากขึ้น มันจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่ทำให้อยากอาหารทำงานมากขึ้นค่ะ จะทำให้ระยะเวลาในการรับประทานอาหารของเรามีมากขึ้น ทั้งๆที่ทานมื้อเย็นไปแล้ว แต่ถ้านอนดึกนะคะ มันจะทำให้เราเริ่มมีอาการหิวก็จะกินมื้อดึกค่ะ การนอนไม่พอส่งผลกระทบต่อการทำกิจวัตรประจำวัน โดยเฉพาะการออกกำลังกายของเราค่ะ ในเมื่อคุณนอนไม่พอคุณเกิดอาการอ่อนเพลีย กระจิตกระใจหรือเรี่ยวแรงที่จะไปออกกำลังกาย หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ มันก็น้อยลงค่ะ ซึ่งในส่วนผสมจากธรรมชาติทั้ง 9 ชนิดของ Dietto นะคะ นอกจากจะช่วยกระตุ้นเอนไซม์ที่ช่วยในการเร่งการเผาผลาญแล้ว ยังช่วยให้คุณนะคะ นอนหลับสบาย นอนหลับสนิทมากขึ้นค่ะ ด้วยทั้งสองสรรพคุณนี้ของ Dietto นะคะ จึงช่วยในการเร่งขบวนการเผาผลาญของร่างกายให้ทำงานดีขึ้น ช่วยในการควบคุมน้ำหนักด้วยกลไกธรรมชาติของร่างกายค่ะ รับประทาน Dietto นะคะ วันละ 2 เม็ดนะคะ ก่อนอาหารเย็นค่ะ ช่วยให้คุณนอนหลับสนิท แล้วก็เร่งขบวนการเผาผลาญในระหว่างที่คุณนอนหลับ และยังช่วยปรับสมดุลของลำไส้ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วยค่ะ เขามีอย.ของไทย และพัฒนาสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะสำหรับใครนะคะที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะคะ อยากจะหาตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยในการปรับระบบเผาผลาญให้ทำงานดีขึ้นนะคะ แนะนำ Dietto เลยค่ะ ส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่รับประทาน Dietto มานะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าหลับสนิทดีมากขึ้น แล้วก็ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องนั่งนานๆ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจ Dietto นะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ